เป็นคนจีนหรือเปล่า
ทำไม
หาจะพาไปห้อง
โอ้ย
เดี๋ยวยังไม่จบยังไม่จบแต่ว่าห้องพี่รกนะ
ทำไม
เพราะอะไร
เพราะอะไร
เพราะว่าอัวชอบลือ
โอ้ย เอา จีบผู้ชายกับเป็นตัวนี้
อุ้ยจีบผู้ชายเป็นด้วย
มัว มิตรดาผู้ชาย
ไม่ เห็นชากัน
ก็เลยจ้า
ก็เด้อ
ไปใส่
เป็นคนจีนหรือเปล่า จะพาไปห้อง
เออ
อ๋อทำไมหรอ เพราะว่าอัวชอบ
แต่ว่าห้องอ่ะพี่รกนะ เพราะอะไร
เอาถ้าบางคนตอบว่าถ้าคนบางคนตอบว่าลกก็ไม่เป็นไรอะไรเนี่ย
งานดีตอนนั้นสิ บอลน้ำมันอยู่บ่
ลกไม่เป็นไร
ลงแต่ว่าจีบบัตตีแล้วแต่ว่าได้แล้ว
บอกเขาไม่อยากไปนะเขาหัว
เออ
เพราะอะไรบอกเขาไม่อยากตอบเขาไม่อยากไปนะ
เพราะเขา
ไม่อยากไป
เพราะเราคงแบบอย่างเหลือ
เวียดนามหลายๆคนกระดอเวียดนามแอบผู้ชายอยู่ที่ ตุ้มเกาหลี
พาไปคาเฟ่โอ้ยตายไม่กล้ากลัว อหย่าง บอกกล่องมาอยู่กูบ่ให้กูว่าจะผูกฟันร้านกูบ่ให้แล้วมึงรวยแล้ว
โอ้ยอย่างเอียงอีก โอ้ย
ขั้นตามมาไปคาเฟ่ปะ
อย่างเมื่อวานอย่าง
เรา
เราไปไหน
ไปดูลีโอ
ห้องเมียงนี่
กลางเอสเปรสโซ่หวานกลาง
รองเท้าอันนี้รองเท้าใครอ่ะ
เศร้าหนาเศร้าหนา
ห้องเศร้าน่ะ
ห้องอบ
ไม่ได้เศร้าน่ะ
จะไม่อยากเห็นอย่างนั้นเห็นนั่นเห็นนี่ที่ยินนะบอกกล้อง
ผมก็เห็นเนาะ
อะไร เข้าไปดิล่ะ
โอ้เป็นเครื่องเลยตัวนี้
มึงเข้าไปมึงเข้าไป
โอ้เขาก็อยู่นี่ได้บ่
แล้วนั่งปะนี่นั่งเข้าไป เออ
อ๋อมันก็จะ
แล้วก็ปี๊ดปะเนี่ยแล้วก็ปี๊ดปะเนี่ย
มันก็ฮ้อนแล้วนี่
แม่มันก็จะเป็นแบบว่า
อ๋อมันก็จะเป็นเครื่องขึ้นมา
ฟูฟูฟู
อ๋อโอ้เจ้าพ่อล่ะเพิ่นผิวดีเนาะ
เชียงอบเศร้าหน้าเตะ
เศร้าหนาหรือเศร้าโต
เจ้าหน้าเบิดเกิดเบิดโตนั่นแหละ
ก็คือเอาเท้าว่าเศร้าอย่างไร
ไปเบิ่งเลี้ยวกันห้อง
เท้าเขาไปรองเท้าในบ้านค่ะไม่ใช่อย่างนี้นี่
ลงหัวหน้า
สวยไหม
เริ่มขาดเริ่มไป
พี่แม็กไม่สบายนะเนี่ย บ่ให้กลับง่ายเด้อล่างถวยก็จะกลับเด้อศิลปินเฮา เอาไปใส่ ทางนี้ เอาเยี่ยมตาลดิ อีดามว่าไปเตะ โอ้ยหนออยู่สึกปวดขี่
อ๋อข้าวคนหนูว่ากินของอยู่นี่นะ
เออ
ตะปูตะปู
ตะปูตะปีตะเภา คาเฟ่เขาเปิดอยู่บ่จัก เขาทางใดสู่ เออแต่ เขาเปิดอยู่บ่ คือบ่มีคน ลีโอ <coughs> เอามันคือบ่มีคน บ่เปิดอยู่
บ้านนอกดาวนี่ร้านจังหวัด
เอาเขาฟังใด
ไปท่านอยู่บ่โอ้
โอ้ เปิดอยู่นวดจะว่าเปิดสันดอก สวัสดีจ้าสาวสวยทั้งสามท่าน เปิดตัวแล้วบ่นี่
เปิด 10 โมงปกติค่ะ
อเมริกาโน่มาแล้วมา
อันนี้ของน้องอุ้ย อันนี้ของน้องอุ้ยอันนี้ของน้องอาร์ม
เรียวได้สายพ่อไหมนี่ Thank you very much
บอดอะไรนะเขียวชาเขียว
ชาเขียว
ของกินเด็
กิน
ตั้งไหน
อันนี้น้องอาร์มเอาไปให้พี่อุ้ย
เอา
บ่ขาย
เป็นบลูเบอร์รี่ไหมคะสตรอเบอรี่
ขายด้วย
บ่ขายได้หลายครับ
ขอบคุณริวแล้วที่เลี้ยงพ่อ ทั้งหนึ่งแก้วป๊าดขอให้เสียงดีๆนะลูก
เอาอะไรคิดออกไหม
นี่เป็นกีวีป่ะครับ
หืม ขายรองเท้าน่ะ สิกินมั้
มีกีวีไหม
กีวีโซดาบอก กีวีโซดามี
ไม่แล้ว
ทั้งวีทั้งวี
ครับ เอา
อะไรพ่อ อะไรพ่อ
มีตัวสำหรับสองคนไหม
หมอสวัสดีครับ
อะไรนะ
มีตัวสำหรับ มีตัวไปญี่ปุ่นไหมจะไปด้วย
มีซีสำหรับ
จะพาภูผากับมาไปด้วยนี่
สำหรับพี่น็อตและคุณหมอบีจะรอเวลาอยู่แล้ว
คนอย่างก็อีโคเด้อ
เอาเขาไม่นั่งอีโคจ้ะเขานั่งปูสาดเอา
พี่น้อง
บลูเบอร์รี่นมสด
ไปสิไปญี่ปุ่นสิไปญี่ปุ่นน้ำเหล้า
เอาเอสเปรสโซ่หวานกลางหนึ่งแล้วก็
มันแมนบลามันเป็นแต่ ถูกตกตากันบอเป็นแต่ตัวเขาบอ
ไม่ได้ตัว
ฮะ
เจนเจนตัว
เจ้าจะไปดีบอ
ของมันไปอยู่ตัว
มาใหม่
อะไรนะ สัญญาณไม่ค่อยดี
โอ้วางหัว
แค่นี้ก็ได้
อันไหนเนาะกดวางห้อง ป้าเดียวจ่ายหมดเลยคือเหลือเทลู
ปาด
คือเดี่ยงนะวะใจง่ายเลยวะ
อยากมากเพิ่นพินหอนไหล
ขอบคุณครับ ไม่ไหวแล้วลูก โอ้ราคาพิเศษเนาะ
แต่อย่างเคยกินอยู่ฟินแลนด์คาเฟ่ราคาแพงกว่านี้ว่า
ว้าย แรงมากคุณเก๋
คักเนาะคันได้บอกให้นี่เนาะ
ว้ายกันเจ้าแน่
ให้เซลหน่อยปะติ วันนี้มันดีอ่ะอันนี้ชาเขียวนะครับเราจะมา นี่
ชานมเผือก
ผ่านมาเด้อพี่น้องเด้อเอาเพื่อนโนท่าเด้อบันสั่งมิงเด้อเออเป็น
บันทีเล็ก
บันทีเล็กไฟเอาพิษบันทีเล็กไฟ นี่นะครับมีชาเขียวมีทุกอย่างเลย ซิมก่อนรสชาติคือเก่าป่ะนี่
ถ้าบอกคือเกาดาเก๋คุ้งเลย
คนภูเก่า
จำได้นะรสชาติเดี๋ยวชิมก่อน
คนภูเก่าเห็นกันเก่าละค่ะ
เออ
เออคือเกาอีดีขนาด แซ่บแซ่บแซ่บ
อร่อย
ว่ากินอยู่
บ้ากินแล้ว
หมายถึงว่า ว้า
เอาแค่หนังกัน
อร่อยจริงอร่อยจริงคุณนั่น นัวเหมือนเดิม สร้างเราบ้าง
สร้างระบบสกาวยัง
ไอ้สั่งไอ้บนน้ำเอาเอสเปรสโซ่หวานกลาง
อ๋อโอเค เนี่ยลองกินมันจะรู้อยู่ ตามนะ หนังบอกหนังบอก
จุ่มร่ม
พี่โอเป็นไงบ้างโอ
ชาเขียวเย็นของใครลูก
อันนี้อะไรนะ
หาเรื่องเปล่า
นมสด อร่อยไหมอ่ะ เลิศ อันนี้ของพ่อ
ลีโอยังก่อนเอาเร็วๆดู
เหมือนกัน
ลีโอเราร้องเพลงลีโอ
ลีโอลูกพ่อสีทองหลานคนสุดทอง
มันเป็นลูกอะไรนะ
จากคาเฟ่ทุกคน
ลีโอลูกโพสีทอง
อ๋อลูกโพสีทอง
โอ้ไม่ใช่ลูกพ่อสีทองวัดเดี๋ยวยินเกียง
เปลี่ยน
โอเคโอแซ่บ
เป็นไงบ้างมาเที่ยวยโสธร
บรรยากาศดีมาก
บรรยากาศดีเนาะ
เย็นดีมากนะฮะทุกคน
บ้านทุ่งบรรยากาศดี
ใช่อากาศเย็นดีมาก
ลมดีดีพี่น้องลมดีดีวอย
มันอยู่หน้าเนาะแต่เลยลม
สกาย
ว่าพี่โออยากเห็นของเห็นมาฉัน พี่โออยากเห็นของเห็นมานะ ไม่ใช่ของน้อง ไม่ใช่ของน้องข้างล่าง
พี่นุ่มยืนอันซื้อสู้คุกกี้นะอันนึงกี่คุกกี้
อะไรครับ
คุกกี้
คุกกี้นาริตะ เปิดได้เหรอ
เท่าไหร่จ๊ะ ใช้ตังค์ให้เนี่ย สแกนจ่ายให้หน่อยดู ไม่ได้ชิมนานมาก เอามือวันอย่าง
นี่วันอังคาร
บริเหตุวิการสับมือกันอะไร
วันพุธวันพุธนะ ว้าว น้องเจ๊กว่าคุกกี้
เดี๋ยวกินยาลูก อร่อยเหมือนเดิม กรอบๆเอา
แซ่บคือเกา
เอา
อร่อย
แล้วได้กินหรอบอก
ไปกินแล้วดิเธอสั่งอย่าง
ไม่ไปดิจะสร้างอย่าง
เดี๋ยวอะไรอเมริกาโน่เย็น
จะสร้างอย่าง
กีวี
อีวี
โซดา
ใช่
ของโบ๊ทสั่งอะไรนะ
อันนี้เอฟเย็นหวานจ้ะ
เดี๋ยวเขาให้หมด
อันนั้นทานบอก ไปก่อนนะ
ครับผม
บาทประมาณจะบาท
ไปได้เขาลอง